กรรมใดทำให้พระราชามีความชอบธรรมในการมีชายามาก ถาม อยากทราบด้วยว่ามีเหตุผลกลใดในหลักกรรมวิบากที่ทำให้พระราชาทั้งหลายมีความชอบธรรมในการครองมเหสีหลายองค์พร้อมนางสนมเป็นสิบเป็นร้อยทุกอย่างเป็นไปด้วยความถูกต้องตามธรรมชาติกรรมวิบากหรือเป็นเพียงความลำเอียงของมนุษย์ด้วยกันที่ยกอภิสิทธิพิเศษให้พระราชาเพื่อให้ยอมรับได้ง่ายขึ้นก่อนอื่นลองมองสิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับคุณรู้ว่าโลกนี้มีคนบางคนทำงานมากกว่าใครอื่นแบกภาระมากกว่าใครอื่นเสียสละเพื่อส่วนรวมมากกว่าใครอื่นและหากคุณปลาบปลื้มในน้ำใจกรุณามหาศาลของเขาเป็นล้นพ้นคุณย่อมไม่สงสัยไม่รู้สึกคัดค้านหากบอกว่าหลังจากตายจากโลกนี้ไปแล้วสิ่งที่เขาจะได้รับเป็นผลตอบแทนคือนางฟ้าสักหมื่นองค์หากศรัทธากรรมวิบากจริงคุณต้องมองด้วยใจเป็นกลางว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยคำถามที่อาจมีตามมาก็คือถ้าทำดีเกินธรรมดาแล้วจะได้อะไรที่ดีเกินธรรมดาคำตอบคือได้ในสิ่งที่มนุษย์ชอบใจและมีคุณสมบัติเลอเลิศตลอดจนมีจำนวนมากกว่าผู้อื่นถามอีกว่าเมื่อใดควรจะได้รับรางวัลคำตอบคือถ้าไม่เหมาะจะได้รับในชาติปัจจุบันก็ควรเหมารวบยอดทีเดียวในชาติถัดๆไปอาจจะเพื่ออยู่ในฐานะอันไม่เป็นที่ครหาแล้วทุกคนพร้อมใจกันยอมรับแล้วอย่างเช่นฐานะของพระราชาในเกือบทุกท้องถิ่นเกือบทุกยุคทุกสมัยประชาชนทั่วไปพร้อมใจกันรู้สึกว่าเหล่าพระองค์น่าจะมีบาทบริจาริกามากกว่าหนึ่งและบาทบริจาริกาแต่ละนางสมควรจะเลอเลิศเกินภรรยาของชายทั้งแผ่นดินผู้หญิงที่เหมาะจะเป็นบาทบริจาริกาเหล่านั้นมาจากไหนก็มาจากเหล่ามหาชนที่พระราชาเคยช่วยเหลือเกื้อกูลไว้ในอดีตนั่นเองส่วนจะอยู่ในฐานะมเหสีหรือนางสนมก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่เหมาะสมของพวกนางเองหากเคยร่วมเรียงเคียงหมอนกันมาเคยประกอบบุญด้วยใจยินดีร่วมกันมีใจเสมอกันในศรัทธาศีลจาคะและปัญญามีโอกาสตอบแทนคุณผลัดกันเกื้อกูลตลอดจนมีใจเป็นแนวทางเดียวกันอธิษฐานให้ได้เป็นคู่กันเมื่อสบจังหวะได้เสวยภพมนุษย์ที่เป็นไทยในตนเองร่วมกันหญิงนั้นจะเป็นมเหสีเพราะเป็นที่เสน่หาปานดวงหทัยของพระราชาตำแหน่งมเหสีเป็นที่เชิดหน้าชูตาและนั่งเคียงราชาหรือเป็นรองก็เพียงราชาอาจเป็นธิดาเจ้าเมืองอื่นซึ่งมีศักดิ์เสมอกันหรืออาจเป็นหญิงที่มีสกุลธรรมดาที่ถูกยกขึ้นเทียบเกียรติภูมิราชวงศ์หากเคยได้รับความช่วยเหลือมีใจกตัญญูมีความรักบริสุทธิ์แต่ไม่เคยมีโอกาสร่วมประกอบบุญอย่างใกล้ชิดไม่เสมอกันในศรัทธาศีลจาคะและปัญญาไม่มีโอกาสตอบแทนคุณอย่างสมน้ำสมเนื้อแต่มีใจปรารถนาติดสอยห้อยตามไปรับใช้ในปรโลกเมื่อสบจังหวะต้องเสวยภพบริวารหญิงนั้นจะเป็นสนมเอกเพราะเป็นที่โปรดปรานยิ่งของพระราชาตำแหน่งสนมเอกเกิดจากการพระราชทานเครื่องยศอาศัยความพอพระทัยเป็นสำคัญหากเคยได้รับความช่วยเหลือไม่เคยได้ร่วมประกอบบุญด้วยกันอ่อนด้วยศรัทธาศีลจาคะและปัญญาคิดเอาแต่ได้ไม่หาโอกาสตอบแทนคุณแม้แต่น้อยเมื่อสบจังหวะต้องเสวยภพบริวารหญิงนั้นจะเป็นสนมสามัญไม่เป็นที่โปรดปรานของพระราชาตำแหน่งสนมไม่จำเป็นต้องเกิดจากการคัดเลือกของพระราชาเสมอไป สุลต่านหลายองค์ที่มีสนมเป็นร้อยเป็นพันนั้นอาจไม่เคยแม้แต่มองหน้าพระสนมบางนางชัดๆสักครั้งเดียวสำหรับมเหสีและสนมเอกนั้นเกือบร้อยทั้งร้อยต้องเคยมีความผูกกายหรือผูกใจกับพระราชามาก่อนแต่สำหรับสนมสามัญอาจจะเป็นหญิงทั่วไปที่เคยทำทานรักษาศีลพอจะเข้ามาอยู่ในวังทว่าเป็นผู้อ่อนในบารมีด้านกตัญญูกตเวทีจึงอยู่ในฐานะผู้รับใช้มากกว่าผู้ใกล้ชิดและกรณีของพระราชาที่มีบุญยิ่งใหญ่จริงๆสมบูรณ์ด้วยพระราชอำนาจและรูปโฉมผิดสามัญบุรุษก็มักมีคู่บุญที่รูปโฉมเกินสติธรรมดาเช่นกันอันนี้ต้องคำนึงด้วยว่าเมื่อหญิงใดใจบุญเสมอผู้สมควรเป็นหมายเลขหนึ่งของแผ่นดินผลย่อมได้เกิดเป็นหญิงผู้เลอเลิศเหนือนางใดในแผ่นดินไปด้วยแม้เป็นพระราชาและแม้มีบาทบริจาริกามหาศาลก็ใช่จะเป็นเครื่องประกันความสุขเสมอไปประวัติศาสตร์บอกไว้ในอดีตมีพระราชาจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนพระทัยจากบรรดามเหสีและสนมนางในด้วยเรื่องราวโลกโลกไม่ค่อยจะแตกต่างจากความเร่าร้อนของปุถุชนผู้มีเมียมากสักเท่าไหร่กรรมอันเป็นเครื่องกำหนดให้พระราชาอยู่สุขตามอัตภาพกับบรรดาบาทบริจาริกาก็คือการที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลทางธรรมทำให้ศรัทธากรรมวิบากทำให้รู้ทางไปดี